Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
โปรเน็ตทรูมูฟเดือนสิงหาคม โปรเน็ตพิเศษตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงแปดนะคะ รีบสมัครด่วน ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้หมอนก็ได้โปรของ ทรูมูฟ มาฝากนะคะ ให้รีบสมัครนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดสิงหาคมนี้จะได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้แถมโทรฟรีด้วยทุกเครือข่าย แล้วก็ได้ Wi-Fi ฟรีของ ทรูมูฟ ด้วยนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่ายก็คือโทรนานละโทรครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ วันหนึ่งจะโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน สิบห้า นาที ถ้าเกินจะเป็นนาทีละ หนึ่ง บาท และทุกแพ็กเกจจะต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ นาน สิบสอง เดือนนะคะ สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาในเครือข่ายของ ทรูมูฟ นะคะ ถ้าซิมเก่าคงจะไม่ได้ หรือว่าจะลองสมัครดูก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับแพ็กเกจแรก สำหรับแพ็กเกจแรกเน็ตความเร็วอยู่ที่ สี่ เมกะบิต ได้เน็ตฟรีนะคะ ไม่ลดสปีด ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ Wi-Fi ก็ฟรี ในราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ราคารวมภาษีเรียบร้อยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รหัสที่ใช้สมัครก็คือดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง แพ็กเกจนี้สุดคุ้มเลยนะคะ คุ้มมาก ได้เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็วเน็ต สิบ เมกะบิตนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีด้วยนะคะ ราคาถูกมากเพียงเดือนละ สองร้อย บาท โปรนี้บอกได้เลยมาแรงจริงๆนะคะ ใครพลาดก็คือพลาดเลยนะ ถึงวันที่แปดเท่านั้น รหัสที่ใช้สมัครก็คือดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดสองแปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ทุกๆแพ็กเกจราคารวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเติมเงินเข้าไปแล้วคุณก็สมัครแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็เดือนถัดไปมันจะตัดอายุต่ออายุให้อัตโนมัติ ก็คือเติมเงินให้ครบตามจำนวนนะคะ นาน สิบสอง เดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะ รีบไปซื้อซิมใหม่แล้วรีบสมัครเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ใครไม่เข้าใจก็สอบถามแชทมาด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ